ส่องโมเมนต์ นุ่น วรนุช ร่วมเฟรมบ้านสามีพร้อมหน้าระดับหมื่นล้าน เป็นโมเมนต์สุดแฮปปี้เมื่อซุปตาสาวนุ่น วรนุชได้ร่วมเฟรมฉลองวันเกิดสามีต๊อด ปิติพร้อมหน้าครอบครัวฝ่ายชาย ทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงพี่น้องของหนุ่มต๊อดและหลานๆ โดยน้องสาวของนุ่นและต๊อดอย่างปรีรติ ภิรมย์ภักดีนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดพี่ชายเอาไว้ว่า Happy birthday จ้าพี่ต๊อด ขอให้พี่ต๊อดมีความสุขเสมอๆ พวกเรารักพี่ต๊อดมากๆเลยจ้ะ เป็นภาพครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมสุขสันต์วันเกิดหนุ่มต๊อดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ